สวัสดีครับนะพบกับ Fresh Novelist กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องการเขียนนิยายลง readawrite นะครับล็อกอินเข้ามาแล้วในหน้า Control ของเขานะครับ ก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ แต่ว่าใกล้แล้วที่เขาจะเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบอื่นนะครับ เขามีรูปแบบทดลองมาให้ลองอยู่วันหนึ่งนะครับ ผมก็ลองไปแล้วนะยังไม่สมบูรณ์แล้วก็ปิดไปนะฮะทีนี้นะในนี่ก็จะเป็นมีส่วนของ meb แล้วก็ readawrite นะฮะส่วนของ meb ก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือนะครับ eBook ที่ลงขายไว้นะครับนะฮะส่วนใน readawrite ก็จะมีตรงนี้นะครับนะฮะมีในส่วนของManage My Writing นะครับตรงนี้กับ Spell Check Proof นะครับเอามาดู Spell Check Proof กันก่อนนะครับ นี่นะ Spell Check Proof ก็คือวาง Copy แล้วก็เสร็จนะครับ มีการเลือกนะฮะว่ายังไงนะฮะทีนี้เรามาดูนะครับ ผมเขียนไว้อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองเอาตอนที่หนึ่งนี่เป็นเรื่องนะครับที่ผมจะนี่ขึ้นมานะฮะ Copy นะครับปึ๊บนะฮะไปนะฮะก็วางปึ๊บใช้ไม่ได้นะฮะ press command V อันนี้เป็น Mac นะครับ ก็ปึ๊บนะฮะแล้วก็ตรวจด้วย proof ของเขานะฮะมันก็จะขึ้นมาตรวจคำผิดเสร็จแล้วก็ตรวจหมดทั้งหมดทีนี้คำผิดก็มีการตรวจนะครับเขาก็จะมีนะฮะคือเราเลือกได้ทีละอันนะครับ หมายถึงว่าทีละย่อหน้ามันก็จะมีอันนี้ไม่มีความผิดย่อหน้านี้มีความผิดย่อหน้านี้มีนะฮะแล้วก็นี่นะเขียนด่ากลับนะฮะด่ากลับนะฮะไม่ใช่ด่ากลับนะครับผมเขียนนะฮะให้ด่าใส่นะครับนี่ต้องอาจจะสับสนนะฮะเราควรจะใช้คำว่าด่าใส่นะฮะด้วยความที่อาจจะง่วงไปหน่อยนะครับ ผมก็นี่มีโฟมดับเคนนี่เป็นชื่อนะครับ เราสามารถที่ใส่ชื่อเฉพาะตรงนี้นะใส่ชื่อเฉพาะเคนนะครับเพิ่มเข้าไปนะฮะเพิ่มเข้าไปเสร็จก็ตรวจใหม่ทั้งหมดนะฮะพอตรวจใหม่ปุ๊บเคนก็จะหายไปนะครับ เพื่อให้ดูว่าอ๋อนี่เป็นคำเฉพาะนะเป็นชื่อคนนะฮะล็อกดาวน์ผิดนะฮะให้โคนะครับ อันนี้โควิดนะฮะไม่ใช่นะอากูนะครับเขาบอกว่าคำผิดเนื้อหาสรุปไว้หนึ่งนะครับเขาคิดว่าเราเขียนผิดนะครับไม่เป็นไรนะฮะจริงๆเราเขียนถูกแล้วโหลดโทรศัพท์อันโทรศัพท์ผิดแน่นอนนะครับ แทนที่ได้นะครับ แทนที่ปุ๊บโทรศัพท์ตรงนี้ก็จะถูกต้องแล้วตรงนี้ไอ้สีแดงๆก็หายไปนะครับดาวน์โหลดนะครับนะมักใช้ผิดนะดาวฮอลโหลด ก็ผมก็เขียนถูกนะครับ เพียงแต่ว่า มันมี สระแออยู่ติดมานะฮะเขาเลย มองว่ามันผิดนะครับ นะตัวสวบนะฮะเอ้ยจริงๆต้องเป็นตรวจสอบนะฮะ จริงๆเขาก็ได้นะครับ แต่คือเขาไม่ยังหาไม่ได้ว่าอะไรนะฮะ แม้จะโพสอะไรลงโซเชียลมันก็อ่าน โพสต์จะเป็นเนี่ยฮะ เป็นโพสต์นะต่อเต่านะฮะแอปนะฮะไม่มีอะไรนะฮะเขาหาไม่เจอนี่ คือต้องเวลาแก้ไขก็ได้ไปทีละบรรทัดเอ้ยทีละย่อหน้านะครับสามารถ copy แล้วก็เอาเข้าย่อหน้าไปนะฮะ ตอนนี้เรามาดูในเรื่องของ การเขียนนะครับ ตรงนี้จะมีเมนูอยู่ readawrite นะครับมี 3 อัน แล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับเราคลิกตรงนี้ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 อันนะครับ ไปที่ Manage Writing นะครับ ตรงนี้ผมมี อยู่เรื่องหนึ่งนะครับนะฮะเพิ่งใส่ไปนะฮะตอนแรกก็อัดวิดีโอเขียนลงไปในนี้แล้วครับ แต่ปรากฏว่าเสียงไม่มีนะฮะเลยมาอัดใหม่นะฮะที่เราจะลบก่อนนะครับลบนะฮะคลิกไปข้างหน้านะฮะ มีเผยไม่เผยแพร่แล้วก็ลบยอดอยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ได้นะครับ เรื่องนี้หรือไปกดด้านหน้านะครับ แล้วก็ ไม่ใช่นะฮะจัดการตรงนี้นะครับ แล้วก็ ลบนะครับ สามารถทำได้ทีเดียวนะลบไปก่อนนะครับลบ สำเร็จนะฮะทีนี้เรามาเพิ่มงานเขียนใหม่นะฮะเป็นประเภทนะฮะหลายตอนตอนเดียวจบมีแชทการ์ตูนบทความกระทู้นะครับ เราไปนิยาย ขึ้นมามีชื่อเรื่องนะครับ ผม มีอยู่แล้วนะฮะ ชื่อเรื่องเขียนไว้ใน นี้นะครับล็อกดาวน์หลังเขียนนะ คลิกขวา copy แปะเข้าไปนะครับ คำโปรยนะฮะเราก็เอาตรงนี้นะครับ copy นะฮะ S นะฮะหมวดหมู่นะครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่เก่านะฮะนิยาย จะไปที่ Fantasy Sci-Fi นะครับ Light Novel แล้วเนื้อหานะครับทุกวัย หน้าปากกานะผมทำไว้แล้วคือ2นะฮะ ทีนี้มันก็จะมี รูปแบบใหม่นะครับ ที่เขาให้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกนะครับ มี Original กับ Fanfic นะครับ Original ก็คือเราเขียนเองนะครับ Fanfic เป็นการเอาเรื่องอื่นนะครับ ที่เราเคยทำมานะฮะ ที่เขาเขียนไว้แล้วนะครับ จะเป็นการ์ตูนก็ตามนิยายก็ตามเนี่ยแล้วเราเอาตัวละครของเขาเนี่ย มาเขียนใหม่นะครับนี่เขาเรียกว่า fan fiction นะครับ ขายไม่ได้นะฮะ Original นะครับ เพิ่มข้อมูลหมวดหมู่นะครับ ก็จะไปที่ Fantasy Light Novel นะครับ มี ข้อมูลย่อยลงไปนะครับ อันนี้มันจะ ไม่ได้ย่อยลงไปนะครับ อันนี้คือมี sub นะฮะเป็นหมวดหมู่ที่ย่อยลงไปนะครับ ตัวละครนะฮะ เราเพิ่มไปก็ได้นะครับ ตัวละครตอนนี้ผมมีแค่ตัวเดียวนะฮะ ผมยังไม่ได้คิดตัวละครอะไรเพิ่มเลยนะครับ ตัวละครชื่อเคนนะครับ ที่ผมเขียนไปแล้วสถานะพระเอกแล้วก็โสดครับ ก็บันทึกนะฮะรูปยังไม่มีนะฮะ ปึ๊บนะฮะโสดนะฮะ แนะนำเรื่องนะครับนะผมก็เข้าไปเอาตรงนี้นะฮะ ที่ผมเขียนไว้แล้วแล้วก็ paste ลงไปนะฮะเอา ใช้นี่ไม่ได้นะครับกดนะฮะปุ๊บ มีรูปนะครับนะใส่รูปเข้าไปนะฮะ เราไม่สามารถไปก๊อปรูปมา จากเว็บอื่นได้นะฮะ อันนี้ผมก็ลืมนะฮะ นะ จริงๆผมก็ลืมไปแล้ว คือลืมว่าเราไปเซฟไว้ตรงไหนนะฮะ มี error นะฮะ ผมลืมไปแล้วว่าผมไปเซฟภาพมาจากไหนนะฮะ ก็ ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะแต่ก็ใช้ไปก่อนนะครับอันนี้คือ Lockdown Dungeon นะฮะ บางเรื่องผมก็จ้างวาดรูปไปแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ได้เขียนสักทีนะครับ ตัวคำผิดนะฮะไปดูนะครับ คลิกนี่ค้นหาหนังสือนะฮะอันนี้เป็น Seller Link นะฮะ หมายความว่าเรื่องนี้มันมีขายเป็นเล่มไหมนะฮะ เดี๋ยวก็มาคลิกเข้าไปเพื่อก็จะเป็น หนังสือที่ผมขายไว้ในตั้งไว้ในเมพนะครับมีหน้าหนึ่งครับมี30กว่าเล่ม นะฮะมันก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้นะครับเราก็ลิงก์ไปได้เลยนะครับอันนี้มี ลิงก์สั่งจองหนังสือรูปเล่มอ๋ออันนี้เป็น ลิงก์นะครับหมายถึงว่าคุณ มีรูปเล่มนะฮะเป็นหนังสือเนี่ยจะไปซื้อที่ไหนแล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับให้คนอ่านเขา ไปซื้อได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้บริการในการพิมพ์เป็นเล่มนะครับ นะก็ต้องไปหาเองทีนี้เป็นรูปของตรงนี้นะฮะ ผมไม่รู้จะเอารูปอะไรนะครับเอารูปนี้ไปก่อนนะครับ นะฮะใน รูปแบบของ ที่นี่จะเป็น ของreadawriteจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับถ้าเป็นของ เป็นของ dek-d ก็จะเป็นนะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นรูปปกหนังสือนะครับ โอเคนะครับพร้อมนะฮะพร้อมแล้วตรงนี้ ข้อมูลพร้อมนะครับ ก็คือบันทึกนะเสร็จแล้วเราก็บันทึก เผยแพร่ทันทีเอาไว้ก่อนจะอ่านเราเผยแพร่ไปเลยนะครับไม่สนใจนะฮะเพราะว่ายังไม่มีใครเจออยู่แล้วนะ เรามีลิงก์ให้นะครับเรายังไม่ใช้นะครับปิดไว้ก่อนนะครับเราไม่อยาก ไปก๊อปไปให้ใครดู ทีนี้ก็ขึ้นมานะครับนี่คือตัวที่เราโพสต์ไปนะครับทีนี้เรามาจัดตอนนะฮะจัดการขั้นตอนเพิ่มตอนใหม่เข้าไปนะครับเนื้อหาก็จะเป็นอย่างนี้ เข้าไปก๊อปตรงนี้นะครับเนื้อหาล็อกดาวน์ตอนที่1 copy นะฮะแล้วก็ paste ไปนะครับ ผมใช้ Ctrl V แล้วนะฮะ อันนี้เป็น Command V นะครับเป็นใช้เครื่อง Mac นะฮะถ้าเป็น โน้ตบุ๊กก็ Ctrl V นะฮะ ต้องให้เราใช้คีย์บอร์ดเรื่อยเลยนะฮะ ไม่มีการปรับแต่งในตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเขาก็ไปปรับแต่งจากผู้อ่านเองนะฮะนี่ก็มีลงไปข้อมูลอย่างเดียวนะฮะข้อมูลตอนที่1นะฮะ นะพอตอนที่1ชื่อตอนนะครับล็อกดาวน์ผมเขียนไว้แล้วนะ ตกคำผิดไหมไม่ต้องนะฮะ บันทึกแบบร่างนะครับปึ๊บ เขาก็จะเผยแพร่เลยไหมนะฮะมันก็มีตั้งเวลาเผยแพร่นะครับ ตั้งเวลาเผยแพร่ก็จะเป็นเรื่องของวันนะฮะ เราลองดูวันนะฮะเลือกวันเสร็จก็จะมี เวลาให้เลือกนะครับทั้งสองอย่างนะครับตั้งเวลาได้นะยกเลิกที่เราบันทึกแบบร่างแล้วก็เผยแพร่ทันทีนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อยนะฮะ ก็ตอนที่1ก็ออกไปแล้วนะครับล็อกดาวน์ เพิ่มตอนใหม่นะครับไปเป็นตอนนะฮะนี่เราตอนแรกเราเขียนเป็นตอนที่นะครับทีนี้มันก็เพิ่มเป็นตอนที่2เรียบร้อย นะตอนนี้เป็นเรื่องของเตรียมความพร้อมนะฮะ แล้วก็จะไปก๊อป นะฮะตอนที่2ลงไปนะครับ ไหนนะครับไม่เอาฮะ ปึ๊บ เขียนไว้2ตอนนะครับนะฮะไม่มีเวลาเขียนเพิ่มเลย ลงไปแล้วก็ดองไว้นะฮะโมแต่ ยุ่งๆนะครับ ไปทำ YouTube อยู่นะฮะ ที่คุณกำลังดูอยู่นี้นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปทำอย่างอื่นนะฮะ เรียบร้อยนะครับปุ๊บเรียบร้อยนะฮะ เรายังเขียนนะฮะ บันทึกแบบร่างนะฮะ เผยแพร่ทันที เรียบร้อยนะครับนะทีนี้ในเรื่องก็จะมีนะครับตอน1ตอน2เผยแพร่ไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้เป็นราคาคอยนะครับก็คือ คอยคืออะไรฮะก็รอคอยหรือเปล่าเหรียญนะครับ ติดเหรียญเราจะเพิ่มไหมนะฮะ ก็จะมีตั้งราคาได้นะฮะตอน1ตอน2ปึ๊บนะฮะ ตั้งราคานะฮะมีการปรับราคาอะไรต่างๆนะฮะก็ตรงนี้ได้นะครับก็คือ ฟรีเสร็จแล้วเราก็ นะตอนแรกอัพไปแล้วก็ฟรีนะครับเราก็มาตั้งคอยทีหลัง เสร็จเรียบร้อยนะครับนะฮะนี่ก็คือลงไปเรียบร้อยแล้วเอาดูตัวอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็น นะ เผยแพร่แล้วนะครับเราลองดูนะครับ ดูนะครับตอนแรกเป็นยังไงนะฮะคลิกไปดูปุ๊บ เนื้อหาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะก็ มีในชื่อ นะครับนะครับผู้แต่งอยู่นี้มีรูปใส่ได้นะครับให้คนกดติดตามได้นะฮะ ก็โอเคนะครับ ดูหน้าตาฟอนต์ก็โอเคนะฮะการตั้งค่าการอ่านก็จะมีเรื่องของขนาดฟอนต์คุณเปิดอ่านได้นะครับคุณนี้นะฮะ จะเป็นกินรีดนะครับเป็นแบบมืดก็ได้นะฮะเป็นแบบมืดๆเลยนะฮะมืดของมืดนะฮะ ระยะห่างนะเขาอยากได้อะไรเขาก็ปรับเอาเองนะครับ นะฮะฟอนต์มีฟอนต์เมฆฟอนต์อะไรนะฮะเขาปรับเลือกของเขาเองได้เลยนะฮะ นี่เราก็ดูประมาณนี้ครับก็สวยงามนะครับนะก็เสร็จแล้วนะครับ ก็นะฮะใครสนใจนะครับก็ ไปลงนิยายในเมฆกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ